รูปละ999
เดี๋ยวแกล้งไม่เห็นก่อน แม่รอโอกาสหน้าครับได้เลยครับโห สวัสดีแม่ตั๊กครับ แม่ตั๊กสบายดีไหม <coughs> สวัสดีแม่ตั๊กเสียงวิหกนะครับ <laughs> สวัสดีแม่ตั๊กเสียงวิหกเด้อ <coughs> ไม่อยากดูคนออกนะฮะ เดี๋ยวพามาดู ดีมากเลยอะครับ โอ้คนไหม คนประมาณ 200,000 คนได้นะครับที่อยู่ตรงนี้ คุณอะ อันนี้คือร้านที่ผมมากินข้าว กับแม่แม่นี่แม่แม่นั่งอยู่นี่ ใส่เสียสีชมพูเห็นไหม
ตีนกา
นี่หอดนก นู่นเหมือนน่าจะมีร้านอาหารแบบ เต็มไอ้นี่เลยอะ เต็มริมนี่เลยอะไม่รู้เรียกว่าอะไร สองข้างทาง อันนี้เป็นแม่น้ำอย่างเงี้ย อ่าวไทย สวัสดีครับ บรรยากาศสวยอยากไป อีกแล้ว จองคิวอีกแล้ว ได้เลย <laughs> ได้เลยได้เลย คนเยอะมาก มาดูคนหล่อปะนะโอ้ย คนเยอะ
วันนี้เขาทำงาน
มาบางปูใช่ครับแม่บางปูครับ แม่น้อมอยู่ไหนอะครับ แม่น้อมอยู่ใสแม่น้อมอยู่ไก่บอ จะตามรอยทุกที่ที่น้องไป <laughs> ได้เลยครับผม สวัสดีแม่แอลนะครับ
มาแล้ว แล้ว ไม่แอลไม่แอลหอดใจแล้ว
แม่แอลถึงไหนแล้ววันนี้อันนี้ทุกคนที่นั่งรออยู่นี่อิ่มหมดแล้วนะแต่ว่ารอแม่แอลนะครับ รอแม่แอลนะครับเห็นไหมนี่แม่ก้อยก็รอแม่ก้อยกับป๊าป๊าก็รอ แม่สา แม่แอลถึงไหนแล้ว
แม่เอาอยู่ไหนแล้ว กูขออยู่ในไหล ถึงสมุทรปราการยัง เรียกเสียจะเสีย
สวัสดีพี่กุ๊กไก่นะครับ เอาเรียกแม่แอล แอลหอดไซแล้ว
เอวใส่แล้วแม่แอล
แม่แอลสิทาไปใจบินมาทัน
กินขาอยู่เด้อ
ถาผู้ใจอยู่เด้อ
ขาบุญใจ
เที่ยวสายยายเถ่านี่เดียครับย่าอยู่นี่ครับ ยายหมิงพ่อยายหมิง สวัสดีบอสสวัสดีครับรอด้วยกำลังอาบน้ำมาสั่นเอาอาบอยี่หันละ อาบอยี่หันละสั่นแม่ไม่ต้องเฝ้าดอก
เพราะว่ากำลังเครื่องกำลังออก
มันโอนอายุดอก
บ่ต้องมาก็ได้ก็ตี
ปังปังเดอร์บอสขอให้ธุรกิจไปได้โดยดีดังๆครับผม ก็ จะทำกรุงเทพบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับแล้วก็จะทำ สินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะมี3ตัวนะอันนี้แจ้งทุกคนไว้ก่อนเด้อให้เจ้าทุกคนใน support กันนะครับ ตอนนี้อยู่โรงงานก็ทางโรงงานก็ทำ ครีมกันแดดครีมกลางคืนแล้วก็สบู่ด้วยนะครับสิเปิดโตในรอบทดลองไวๆนี้นะครับผมรอบทดลองนั้นหมายความว่าก็ให้ราคา feel ราคาทุนแล้วก็ feel ราคาขาดทุนไปให้ทุกคนได้ทดลองนะครับ ไว้นี่แหละครับผมกะฝากติดตามในเด้อนะครับผม พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านะครับผมก็ทำมานานแล้วนะฮะ ทำมานานแล้วตอนนี้ก็คือเป็นขั้นสุดกับปัจจุบันเด้อนะครับฝากทุกคนนำแน่นะครับ ขั้นสุดกับปัจจุบันนั่นหมายถึงว่าพัฒนาแบบสุดในรูปแบบของปัจจุบันนะครับ รับรองว่าดีแน่นอนเด้อนะครับ เปิดตัวในรูปแบบของการทดลองที่แบบไม่ใช่ทางการนะไม่ได้แบบรูปแบบของเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคือ รูปแบบทดลองก่อนแล้วก็ถ้าเป็นทางการก็จะเป็นเอาราคาปกติครั้งหนึ่งนะครับฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะ support ผมนำแน่เด้อครับ รวยๆปังๆขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับ เราจะนั่งอยู่ถึงประมาณกี่ทุ่มครับ5 ทุ่ม บอกยายเถาโทรหายายไพ่แน่หูจักเบอร์บอ
ค่ะ
จักเบอร์อยู่ บ่หูดอกครับ
โดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วเบอร์เก่ายังเฝ้ารอลองโทรเบิ่งก็ได้
เบอร์เก่าบ่ เบอร์เก่า เดี๋ยวโดน เบอร์เก่าอยู่
ซุ่มผลิตมา3 เดือนแล้วนะครับเพราะว่าทดลองเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเองตอนนี้ก็คือพร้อมแล้วนะครับ
พร้อม
พร้อมแล้ว
สิมาเบิ่งเปิดเบิ่งมาละโทรหา
เอียงก่อแม่ฟังว่าท่านสบู่ครีมกลางคืนครีมกันแดดนะครับผมจะเปิดตัวก่อนส่วนกาแฟโกโก้แล้วก็เครื่องชงดื่มต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ยังมีเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนกาแฟโกโก้หรือว่าอะไรต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราเอารอบเปิดตัวทดลอง ก็จะแพ็กเกจสวยเดี๋ยวเรารอบเปิดตัวทดลอง เบอร์9วัซาน
เออดิโทรหาดอกแรง
บอสนี่แหละ
รอสนับสนุนขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรอกดเอาเพราะว่าจะเปิดวันแรก100 ชุด
โอ้ยข่อยใส่มาก
สิอาบสบู่ต่ำ อีกหลายมือบ่ลูก ครับแม่สิอาบสบู่ต่ำอ๋อไม่นานไม่นานครับแม่ก็คือวันนี้26แล้ว เดี๋ยวไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับไม่เกินสิ้นเดือนแล้วก็บอกเลยว่า ดีมากๆนะครับผมนวัตกรรมดีมากๆจริงๆนะครับสำหรับสินค้าคือทุกคนนะถ้ารู้จักผมมาทุกคนจะรู้ว่าผมมาทำแบรนด์มาต่อให้จะเป็นเบื้องหลังก็ช่างนะครับผมทำแบรนด์มาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะครับดูแลผิวหน้า ดูแลผิวกายในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่ต่อให้ผมไม่ใช่เป็นคนถือแบรนด์ก็ช่างแต่ผมดูแลมานานมากเลยจริงๆนะครับถ้าทุกคนติดตามจะรู้เลยนะครับ สวัสดีพี่ปุ้ยครับ คิดฮอดเด้อพี่ปุ้มปุ้ยนะครับผม กดท่านมูบนอย่านตรงเดี๋ยวพี่ชาก็ฝากแม่แม่ฝากแม่แม่ F ก็ได้นะครับผม ฝากแม่แม่เลยฝากแม่แม่
ห้า
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลยสวัสดีบอสตั้มสวัสดีครับพี่จ๊อกแจ็ค เบิ่งบรรยากาศ โอ้น่ะ มันจะเป็นคาเฟ่นะครับมันจะเป็นคาเฟ่ สวัสดีพี่ตานะครับสวัสดีนะ ขึ้นหอดคือกันเด้อ
บรรยากาศดีมาก
คิดถึงครับพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยอยู่ไหนอ่ะกรุงเทพหรือเปล่า
อืม อืม
ได้บล็อกกิ่งลงไปเดี๋ยวเนาะ
อืม
ลงกันมืดโลด อาบน้ำ
ยายอยากได้ครีมมีอะไรบ้างมีกันแดดนะครับผมมี night cream night cream เข้มข้นมาก night cream บอกเลยว่าเข้มข้นมากเข้มข้นมากๆนะครับ
หอมมาก
แล้วก็หอมมากเพราะว่ายายทดลองอยู่ก็คือยายเพิ่งมาอยู่ด้วยนะครับผมก็เลยให้ทดลองแล้วสำคัญเลยจะทาให้แค่ครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวทุกคนรอดูรีวิวยายได้เลยส่วนตัวผมเนี่ยใช้ทั้งหน้านะครับผมใช้ทั้งหน้า
หอมมาก เพื่อนวันนั้นก็จะเอา
สวยมากเย็นสบายใช่ครับพี่อยู่บ้านนอกเหรอครับ
ทำบุญจะไป
กลับแล้วเหรอสวัสดีพี่นิดครับ
ส่วนมากไปแจก
ฝนจะตกไหมเนาะฝน
ลงทาน วันนั้นไม่เอาไปที่
ไม่น่าจะตกแล้วครับมันเหมือนแบบเมฆเยอะอะครับเมฆเยอะก็คือแต่ว่าไม่มีเมฆฝนนะ
บุรีเพื่อนก็เอาไป สั่ง
แล้วก็
เดี๋ยวรอ
แม่ชอบสั่งไปทำบุญนะครับผมอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าสินค้าของผมเนี่ยไม่ได้เป็นก็คือด้วยความที่เป็นสบู่เนี่ยน้ำผึ้งทองคำนะครับแต่ว่า
ก่อนเลย
แค่เพิ่มสารสกัดเข้าไป
ก็จะสั่งอยู่ไม่รู้รอ
คือพระอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้นะครับ ผู้ใดอยากสร้างเฮ็ดบุญก็ได้นะครับผมว่าปกติแม่ๆสั่งทำบุญบ่อย
สั่งเข้าพรรษาก็ไปแจกใครไปทำบุญ
คิดถึงเช่นกันครับพี่ตาว่างๆมากินข้าวด้วยกันนะ อยากลองแล้วสินค้าแบรนด์น้อง
บอมเออมามาเรามา
เปิดวงกรุงเทพบันเทิงศิลป์ใช่ไหมครับ
พี่ตา
นี่ไงพี่ตาดูไลฟ์สดอยู่ สวัสดีแม่ครับ ยายจอยยายจอย นี่
ได้ละ
แม่เจ้านี่เห็นบ่นี่ <laughs> เห็นแม่เจ้าบ่นี่ ครับขอบคุณนะ เปิดตัวไว้นี่แหละนะครับแล้วก็ในเพจแล้วก็ทาง TikTok
ออกไม่สั่งไม่เป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมี 2ช่องอยู่แล้วใช่เปิดคนละรอบ
ออก ช่อง กดตะกร้าเนี่ยเลย
อ่า สั่งจะไม่ติดบอก
สั่งเขามาสั่งเลย
เมื่อกี้มันหลุดสัญญาณหายมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้หลุดนั่นน่ะ แม่สายสั่ง